สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบุรีรัมย์ครับพามาที่บ้านของพี่กิ่งกาญจนาอินทรสังนะครับเรามาดูบริเวณบ้านของพี่แป๋วกันนะครับว่าในบริเวณบ้านรั้วรอบขอบชิดเนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับพี่แป๋วอยู่ข้างหลังผมแล้วนะครับเดี๋ยวพาไปพบกับพี่แป๋วกันครับเดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับเราจะเห็นว่าในบริเวณบ้านนะครับก็จะมีการเพาะพันธุ์กล้าไม้ไว้อันนั้นเป็นมะยงชิดนะครับแล้วก็ตรงนี้พี่แป๋วทำไผ่ไว้นะครับ แล้วก็ตรงบริเวณบ้านร่มรื่นมากครับ ไปดูกันครับพี่แป๋วอยู่ในเรือนเพาะชำเดี๋ยวเราไปเจอกับพี่แป๋วกันเลยครับพี่แป๋วครับสวัสดีครับวันนี้พาพี่น้องมาดูว่า ทำไมทำบ้านได้ร่มรื่นขนาดนี้ <laughs> แล้วในบริเวณบ้านนี่มีกล้าพันธุ์กล้าไม้เนี่ยไม่ซ้ำกันเลยอยากรู้แนวคิดแล้วก็วิธีทำว่าพี่แป๋วตรงนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างครับ
พอดีแนวคิดจากการเพาะต้นไม้นี่ก็คือว่า เราอยู่ใกล้ป่านะคะ แล้วก็พันไม้ค่อนข้างเยอะ เราก็เลย เขาเรียกอะไรเราดูภูมิทัศน์แล้วของเรามันเรื่องเมล็ดพันธุ์นะคะมันเยอะ เราก็เลยมาจับแล้วก็บางตัวเพื่อนๆเราบางคนก็ยังไม่รู้จักก็เลยมีโอกาสได้มาจับตรงนี้ค่ะกาลปพฤกษ์ค่ะอันนี้ชัยพฤกษ์ ค่ะ ไอ้ที่เนี่ยกาลปพฤกษ์ก็มีสีเป็นสีขาวชมพู
เป็นสีขาวอมชมพูเนาะ
จ้ะอันนี้เป็นชมพูล้วน
ครับผม
ค่ะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น
อันนี้ไม้เศรษฐกิจเนาะไม้ป่า
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นตองกุง
ครับผม
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นยางเหียง
ครับ
ค่ะอันนี้ที่ตัวนี้
อันนี้อะไรเอ่ย
ก็จะเป็นสมุนไพรในป่าที่เราจับมาใส่ถุงก็คือเอาไว้เป็นเพื่อนไปเพื่อนมาใครที่สนใจเรื่องสมุนไพร
อือฮึครับ
ก็ได้ นำกลับไปด้วยก็คืออันนี้อ้อยสามสวนอันนี้ขันหมากเศรษฐี ส่วนทางนี้ก็จะเป็นไผ่ค่ะ ที่ เพาะเอาไว้ เผื่อเพื่อนๆคนไหนที่สนใจ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นไผ่สร้างไผ่อะค่ะ ถ้า จะเป็นไผ่เรื่องใช้ลำนะคะเนี่ยค่ะตัวนี้จะเป็นสร้างไผ่ เรื่องของไผ่ลำก็สำหรับในโซนตรงนี้เป็นไม้เศรษฐกิจเราเนาะค่ะอันนี้ก็ตะเคียนทอง อันนี้ก็มีโอกาสได้ไปเก็บเม็ดมาเพาะเองแล้วก็พยอม แล้วก็พยุงค่ะทางนู้น อันนี้ก็ไปเก็บใต้ต้นนะคะต้นพันธุ์มาแล้วก็มาชำอย่างนี้ส่วนทางนู้นก็จะเป็นยางนา กับ ไม้ไผ่กินหน่อ
ไผ่กิมซุ้งเนาะพี่แป๋วเนาะ
ไผ่กิมซุงไผ่กินหน่อค่ะ อันนั้นก็
นั่นคือ ถัดไปจะเป็นบริเวณพื้นที่ที่ทำงานพี่แป๋วเดี๋ยวไปดูหน่อยว่าพี่แป๋วปรุงดินยังไงเนาะ
อันนี้จะเป็นที่ประจำนั่งกอกดินนะคะ ก็ดินที่ใช้ทำที่ใช้กอกนี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งก็คือจากใบขนุนส่วนหนึ่งก็คือจากใบมะขามอะค่ะเขาร่วงแล้วเราก็กวาดมารวมๆกันเสร็จแล้วเราก็มากองไว้ แล้วก็สักพักหนึ่งเรารดน้ำรดอะไรก็เปื่อยเปื่อยแล้วเราก็ ปรุงขึ้นมาโดยใช้ ขุยมะพร้าวอะค่ะมาเป็นตัวช่วย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือใช้ขี้แกบเปื่อยค่ะเนี่ยค่ะขี้แกบเปื่อยมาช่วย แล้วก็ใช้น้ำหมักจืดมาช่วยผสม เพื่อที่ให้ดิน ให้มันฟูและก็ย่อยเร็วขึ้นค่ะ
น้ำหมักรสจืด
น้ำหมักรสจืดเรามาช่วยค่ะ
ช่วย โอเคครับผม
ในส่วนของการปรุงดินก็จะมีประมาณนี้แต่ว่าเดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งที่เติมเข้ามานะคะก็คือเรื่องของเห็ดเยื่อไผ่ซึ่งเป็นการ ต่อยอดขึ้นมาจากไม้ไผ่ที่เราทำกันอยู่เนี่ยค่ะก็เดี๋ยวไปดูกันทางนู้นนะคะคือเห็ดเยื่อไผ่นะคะ ที่อันนี้คือที่เก็บมานี่คือเกิดโดยธรรมชาติถ้าเราไปเห็นเห็ดอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยมันจะคล้ายๆเห็ดฟางนะคะแต่เราจับไปปุ๊บเขาจะมีวุ้นอยู่ตรงข้างในเนี่ยค่ะ
อื
เนี่ยค่ะ
มครับ
เนี่ยมันจะมี
โอ้อันนี้คือเก็บจากธรรมชาติเลยใช่ไหมครับพี่แป๋ว
นี่อัน นี้คือเก็บจากธรรมชาติมา
แล้วเอามาทำอะไรครับพี่แป๋วครับ
อันนี้เราจะมาขูดวุ้นกันนะคะ ซึ่งความน่าสนใจของเห็ดตัวนี้ก็คือเรื่องของวุ้นนะคะ วุ้นซึ่งเราทำงานคือเราเพลียเราเหนื่อยอะค่ะ
คุณสมบัติของมันใช้ทำอะไรครับพี่
วุ้นสำหรับตัววุ้นนะคะก็คือทำสบู่เห็ดเยื่อไผ่ แล้วก็มีเซรั่มเห็ดเยื่อไผ่แล้วก็มีน้ำเห็ดเยื่อไผ่อะค่ะ น้ำที่เราใช้ บำรุงกำลังนะคะ เวลาเราเหนื่อยแล้วก็
โอเค
คุณสมบัติอีกอันนึงก็คือเขาจะกรองแสง UV ให้เราด้วยตัววุ้นนะคะ
โอเคเนี่ยมาดูลักษณะเห็ดเยื่อไผ่นะครับ นี่เก็บจากธรรมชาติเลยเนาะพี่แป๋วเนาะ
อันนี้เก็บจากธรรมชาติค่ะ
เออแต่รู้สึกว่าก็จะมี
มีก้อน
แบบที่เป็นก้อนเพาะอยู่เหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะแบบเป็นก้อนก็มีที่เขาจะเขี่ยเขาจะนำมาเขี่ยให้เราได้ เขาเรียกอะไรนะได้เราไป เป็นต่อยอดก่อน
ไปต่อยอดเป็นหัวเชื้อตั้งต้นนะเนาะ
ใช่ค่ะเป็นตัวตั้งต้นก่อนอันนี้โดยธรรมชาติถ้าเราเห็น
โอ้โหนี่ คือหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่พี่แป๋วทำนะครับเป็นครัวเรือนต้นแบบนะครับที่ผ่านการอบรมจาก ศูนย์ศึกษาพัฒนาชุมชนจังหวัดนครราชสีมาเพื่อจะเป็นครัวเรือนต้นแบบต่อยอด สร้างองค์ความรู้ให้กับอีกหลายๆพันครัวเรือนในจังหวัดบุรีรัมย์และเราจะเดินก้าวต่อไปด้วยกันครับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบุรีรัมย์สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่แป๋วมากๆนะครับพี่แป๋วครับ แล้วก็วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ